ไม่ได้ขวนขวายเพื่อตัวเองหรอกตอนนี้ ลูกก็ไม่มีเมียก็ไม่มีบวชตั้งแต่เล็กอายุ15 ปียังไม่เคยสึกเลย ไม่เคยรู้ว่าความรักคืออะไร แต่มีลูกดกเต็มบ้านเนี่ย เพราะอาตมาส่งเสริมการศึกษาพระดีน นะเพราะฉะนั้น อยากจะให้อย่างนี้มีอยู่ในประเทศช่วยกันสนับสนุนอาตมาดีใจแทนท่านสสนาวิน ที่เลือกตรงนี้ สนับสนุนตรงนี้เพราะเดี๋ยวนี้อย่างนี้เราจะมองไม่เห็นกันแล้วไปที่ไหนเห็นแต่สิ่งก่อสร้างโตอลังการ เดินเข้าไป กุฏิบางทีไม่มีใครอยู่แต่ที่นี่ กุฏิที่นี่พัง เหลืออีกสองหลังยังสร้างไม่เสร็จ อาตมาไม่มีเงินแต่เป็นพระดันทุรัง สร้างได้สามหลังหรืออีกสองหลัง ที่วัดป่ากุฏิย่าคาก็พัง ฝนตกน้ำท่วม หลดหยดย้อยอาตมาเอาผ้าเต็นท์ไปกางให้เณรนอน มีวันหนึ่งตี 2ฝนมันตกพรำๆทั้งคืนเองกุฏิย่าคามันรั่วลูกเณรเป็นยังไง เปิดประตูเดินเข้าไปคุณโยม ภาพที่อาตมาเห็นน้ำตาตกใน ลูกเณรเข้าผ้าห่มกับจีวรคลุมตัวเองแล้วก็นอน ข้างบนฝนก็ตกแปะแปะแปะหยด แมวอยู่ในกุฏิมีอีกแมวลูกอ่อนมีลูก3 ตัว นอนเอาขาโกยกอดกันเป็นลูกฟุตบอลเลยอ่ะ นอนสั่นอยู่ข้างบนเณรก็นอนขดอยู่ข้างล่างอาตมาเห็นแล้วโอ้โหน้ำตาซึมคิดอยู่ในใจเราต้องทำอะไรสักอย่าง ตื่นเช้าขึ้นมา สั่งเอาผ้าสเลมเนี่ยที่คุณโยมกางกันแดดไปคลุมกุฏิก่อน ที่โน่นก็ต้องสร้างที่นี่ก็ต้องสร้าง อาตมาเน้นตัวนี้สร้างตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็ อยากจะให้คุณโยมทราบประวัติความเป็นมาอาตมาอีกวัดหนึ่งคือวัดลูกศิษย์อาตมา คือวัดป่าห้าพระองค์นั้นก็ลูกศิษย์อาตมา ให้รู้นะนั่นก็ลูกศิษย์อาตมา อาตมาให้ไปสร้างที่นั่น แล้วก็ให้เขาทำในการบริหารของเขาเต็มที่ อาตมาไม่ยุ่ง ให้เขาได้เต็มใจเต็มที่ในการสร้างศรัทธาแต่ลูกศิษย์อาตมานั่นแหละ ตอนไปเริ่มแรกก่อสร้างก็ตามไปส่ง จัดกฐินจัดพระป่าช่วยพอเขาตั้งหลักได้อาตมาก็ได้โยมว่าเอ๊ะทำไมคลองเอนไม่โฆษณา อาตมาเห็นว่าที่นู่นก็สร้างใหญ่ สร้างวัตถุใหญ่แล้วก็ต้องใช้งบเยอะ อาตมาไม่ได้สร้างวัตถุสร้างคนไม่ใช้งบแต่ใช้ตลอด เพราะฉะนั้นมีความรู้สึกขวยเขินว่าถ้าลูกศิษย์ก็โฆษณา วัดอาจารย์ก็โฆษณาวัดด้วยโยมก็บอกว่าแหมถ้าอาจารย์ลูกศิษย์แข่งกันโฆษณาจังเลยนะ ก็คิดเขินจินตนาการภาพนี้ออก ก็เลยเอาทางโน้นเขาเต็มที่อาตมาไม่เพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีแรกนะท่านสส ที่ชื่อว่าวัดคลองแอนพัฒนารามหรือสำนักสงฆ์คลองแอน34ธรรมิการามไปอยู่ในสายตาของคนคลองสาม แต่ก่อนจะเงียบ ทั้งที่ที่นี่คือแม่ อาตมาไม่โฆษณาวัด แต่ถ้าโยมมาที่นี่จะตะลึงตะลึงตรงไหนโอ้โหพระมาจากไหนกันเนี่ย ไม่ได้มาจากไหนอยู่ที่นี่แหละ20 ปีแล้วโยม ไม่โฆษณา และไม่ได้ดิ้นรนเพื่ออะไรแต่เป็นวัดได้เพราะบุญของพวกเรา แล้วก็ให้พวกเราที่มีบุญมาเจอกันที่นี่
ค่ะ
ก่อนตอนนี้ก็ถึงเวลาครบเวลาแล้วก็แจ้งข่าวต่อไปเป็นพิธีของศาสนานะ
สาธุโอ้นี่ขนาดท่านไม่ตั้งตัวนะมีอีกเพียบเลย นะคะขอบพระคุณท่านค่ะตอนนี้ก็คงได้เลิกงามยามดีนะคะ เราจะได้บูชาพระรัตนตรัยนะคะ
ก็มีธุระข้าวกัน
ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในงานวันนี้ท่านสส อนาวินรัตนสถาพรเป็นผู้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะ ทุกท่านประนมมือไว้นะคะ พุทโธ สัพพัญญูตยานโน ธัมโม โลกุตตโร วโร สังโฆ มัคคะภลาโท จา อิเจตังรัตนาตยัง เอตัสสา นุภาเวนะ สัพพะทุกขา อุปาทวา อันตรายาจนาสันตุ
ธูปเทียนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่ออีก
สัพพะโสท
สมเด็จพระอุปัชิฌาย์สมเด็จมหามุนีวงศ์อุปัชฌาย์อาตมา
ภ วันตุโน
จุดเลย
ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านสสนาวินรัตนสถาพรเป็นผู้จุด บูชาบูรพาจารย์เป็นลำดับต่อไปนะคะ มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชา คุณพระพุทธบูชา คุณพระธรรม พระธรรมพระสงฆ์พร้อมด้วยจิตอันนอบน้อมด้วยจิต อันนอบน้อมพร้อมทั้งครูผู้มีคุณ ขอบุญอันส่วนนี้ขอบุญอันส่วนนี้ขอจงมี แด่ท่านเถิดขอ จงมี แด่ท่านเถิด ลำดับต่อไป ขอทุกท่านน้อมกายวาจาใจบูชาพระรัตนตรัยและกล่าวคำสมาทานศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสร